ปิดตาน้ำเลย
โอ้โหตาน้ำปิดเลยครับ จอดครับสวยอีหลีหังนี่โอ้
ยอด
หัวน้ำ
คืนนี่ปิดตาน้ำเลยเด้อใส่หู
สวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องมาเอา ผึ้งมิ่มเนาะ มาดักหนูพ่อไว้ครับ มีดกะ บ่ได้เอามาสำหรับพี่น้อง สิใส่ถูบสองดอกแล้วก็สิให้แล้วก็สิหักเอาเลยเนาะ มันอยู่กับ กิ่งไม้แห้งครับ ให้บ่าวผิดเอา ผึ่งมิ่มครับ
เดี๋ยวเพื่อน
ยังไงบ่าว สูงที่ให้อยู่เตี่ย
ให้ เป็นอีให้อยู่
ให้แต่เสาเลยครับ
ธรรมดา ธรรมดาแล้ว ถูกบ่มีคนเลย <laughs> ไอ้กันลำมันโลด
เนาะ หัวน้ำดีปะ โอ้หังสวยๆเลยนะ
งามอยู่ อู้ ให้
ลงหัวน้ำ หังแรกสวยๆครับ พ่อไว้สามหังเด้อพี่น้อง หังที่สองครับ หังที่สองพ่ออยู่พี่เนาะ นี่ครับ หลังจากหังแรก บ่าวถึกไปหลายเมตร <laughs> เพิ่มทูบครับ หาลังแกหาไอ้บางห้างก็เอาง่ายได้พี่น้องบ่จำเป็นต้องใส่ขวานห้างก็เลยก็ได้ครับ
บ่ได้มีมีดเลย
มีดกับบ่มีเนาะอันนี้ อู้ลัง ใหญ่เลยครับห้างนี้ ใหญ่มาก
หัวน้ำหวาน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวลงหัวน้ำนะ โอ้ หัวน้ำ
คืนนี่ปิดตาน้ำเลยเด้อใส่หูเปิดตาน้ำแล้ว
เห็นใบแต่เมื่อคืนพุ่นเนาะ มาเอาตอนเช้าครับ สวยเดี๋ยวไปเอาอีกครั้งหนึ่งกันครับ ฮังที่สามอยู่ในนี่ครับ ฮังบักใหญ่เลย โอ้นี่ บ่าวเพชรอยากเฮ็ด อยากลองเฮ็ดคบคือผึ้งใหญ่ว่าซั่น <laughs>
ฮังมันใหญ่เนาะ
ฮังมันใหญ่ อีกอย่างหนึ่ง โดดมาแล้วเนาะพี่น้อง มันถืกกินไลครับ เอ้า เฮาบ่ได้ชำนาญขนาดนั้นเนาะ อันใดที่สิปลอดภัยเฮาก็เฮ็ดล่ะครับ พุ้น เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห รังใหญ่มาก เดี๋ยว บ่าวเพชรกำลังอันนี้เนาะ นี่ จุดอยู่ครับ เอาละบ่าว ส่ำนั้นก็สิเอาควันส่ำใด ครับ เฮาก็เข้ามาทางนี้เลยเนาะ
เอาอยู่เด้อนี่
หายปะ
สวนไป สวนมาเลย
ป๊าด ผึ้งนิ่มฮังนี่ ฮังใหญ่ขนาดเลยครับ รังนี้สิเอามีดตัดเอาเนาะ
โอ้ ย่อยเลย
ป๊าด ฮังไหม สุดยอดอีหลี ค่อยๆ เบาๆ ฮังมันสิแตก ถ้าจะได้คีมมาตัดน่าจะดีเนาะ มันค่อนข้างที่จะติดเครือติดหยังอยู่ครับ โอ้โห
โอ้ เหนียว น่าสิ
เหนียวเนาะ ต้นอีหยังเนี่ย
โค
ฮะ
โค
ชุงโค คล้ายๆ ต้นเสี้ยว แต่บ่แม่นแม่นบ่ <coughs> โอ้ หัวน้ำ ค่อยๆ เบา เออ โอ้ ครับ ไป ไป ไปเบิ่งข้างนอก ฮอดฮังนี่ จังอีหลีครับ ไปเบิ่งหัวน้ำได้ป่ะ
น่ะเป็นเปี้ย โอ้ปิดตาน้ำเลย
โอ้โหตาน้ำปิดเลยครับ จอดครับสวยอีหลีหังนี่
ยอด
เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่รถเนาะ สรุปผลงานครับ ผึ้ง3รังเนาะโอ้สวยๆเลยหัวน้ำเต็มหมดเลยครับ
น้ำเต็มเปี้ย
หังสุดท้ายนี่ง่ายกว่าเขานี่โอ้ สุดยอดครับมัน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 